สวัสดีค่ะ ฉันโคลอี้ วันนี้มีพิธีจบการฝึกจากค่ายทหารของชาอึนอู ฉันจะเล่าให้ฟังถึงบรรยากาศสุดร้อนแรงจากสถานที่จริงนะคะ วันนี้วันที่ สอง กันยายนวันอังคาร เป็นช่วงเวลาที่เขาจบการฝึกทหารขั้นพื้นฐาน ห้า สัปดาห์และกลายเป็นทหารอย่างเป็นทางการ ในพิธีจบการฝึกที่จัดขึ้นประมาณ สามสิบ นาทีตั้งแต่ สิบ โมงเช้าที่ค่ายทหารนอนซาน ชาอึนอูยืนอย่างภาคภูมิใจพร้อมสายรัดแขนหัวหน้าหมวดฝึก ปฏิกิริยาของแฟนๆที่เห็นทั้งในงานและในรูปภาพที่ถูกอัปโหลดออนไลน์คือสุดยอดมาก อ๋อเพิ่งจบพิธีเหรอ โอ้โห หน้าตาและรูปร่างยังเป็นชาอึนอู แต่เสียงมีวินัยชัดเจน ออร่าเหมือนนายทหารตัวจริง คอมเมนต์แบบนี้ไหลมาเรียลไทม์ สิ่งที่กลายเป็นประเด็นใหญ่ในหมู่แฟนๆคือลุคหน้าสดของชาอึนอู ว้าวหน้าสดล้วนๆ ไม่ได้แต่งหน้าแต่ดูเหมือนแต่ง ว้าวหล่อโคตรโคตรคอมเมนต์เหล่านี้ทำให้เกิดการถกเถียงเรื่องแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า ในพิธีจบการฝึกชาอึนอูคือภาพของทหารที่สมบูรณ์แบบจริงๆ เครื่องแบบที่รีดเรียบ รองเท้าคอมแบทที่เงาวับ หมวกเบไรที่ตั้งตรง ท่าทางนั่งวางมือสองข้างบนเข่าและสีหน้าแน่วแน่มองตรงไปข้างหน้า ดูสง่างามจริงๆ ตั้งท่า ใช้สองมือเลยเหรอ คอมเมนต์ชื่นชมท่าทางที่มีวินัยก็ออกมาเยอะ และเรื่องที่ชาอึนอูได้ใส่สายรัดแขนหัวหน้าหมวดฝึกก็ทำให้แฟนๆภูมิใจมาก ภายในสองสัปดาห์เขาได้รับการยอมรับเรื่องความเป็นผู้นำ ความรับผิดชอบ ความตั้งใจ จนถูกเลือก ตำแหน่งหัวหน้าหมวดฝึกคือผู้แทนฝึกที่มีหน้าที่ตรวจนับคน ร้องคำสั่ง จัดการบรรยากาศห้องพัก และงานอื่นๆมากมาย ทั้งสมรรถภาพ ความรับผิดชอบ การสื่อสารคำสั่ง รวมถึงทัศนคติและการอยู่ร่วมกันต้องถูกประเมินอย่างครอบคลุมเพื่อการคัดเลือก เรื่องเล่าจากค่ายก็ทั้งตลกและน่าประทับใจ พนักงานครัวเล่าว่าเห็นชาอึนอูล้างจานอย่างตั้งใจ หัวโล้นแต่ยังหล่อจนต้องหลบตา และเพื่อนฝึกอีกคนเล่าว่าทุกคนจ้องเขาตลอดผู้ฝึกเลยบอกว่าอย่ามองสิครับ เขาก็เป็นคน เขาก็เป็นคน นี่แหละพลังของอึนอูเราที่ทำให้ผู้ฝึกยังต้องหัวเราะ หลังพิธีจบการฝึกต่อไปจะเป็นยังไง ชาอึนอูจะเข้าสังกัดวงดนตรีทหาร ซึ่งดูเหมาะกับอึนอูที่ทำเพลงจริงๆ วันปลดประจำการคาดคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเจ็ด การถูกเลือกเป็นหัวหน้าหมวดฝึกมีความหมายมาก บางค่ายยังมีวันหยุดรางวัลหรือสิทธิพิเศษเพิ่มด้วย อาจได้เจอกันเร็วขึ้นผ่านวันหยุดรางวัล ในหมู่แฟนๆก็มีความหวังแบบนี้ออกมา ตอนนี้สิ่งที่อโรฮาอยากรู้ที่สุดคือเมื่อไหร่จะได้เห็นชาอึนอูในงานสาธารณะใช่ไหม พูดตรงๆชีวิตทหารของไอดอลมักจะดำเนินแบบไม่เปิดเผย โดยเฉพาะซูเปอร์สตาร์อย่างชาอึนอูยิ่งเป็นแบบนั้น แต่กว่าจะปลดประจำการยังเหลือประมาณหนึ่งปีสี่เดือน ระหว่างนี้ก็อาจเจอผ่านงานราชการหรืองานแสดงของวงดนตรีทหาร อโรฮาทุกคนก็ส่งกำลังใจให้ชาอึนอูของเรามีชีวิตทหารที่แข็งแรงและเป็นแบบอย่าง และรอวันที่เราจะได้เจอกันอีกครั้งไปด้วยกันนะ เพราะมีความรักและการรอคอยของอโรฮา อึนอูเราก็จะมีกำลังใจ